ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครั่งสอดแจงค่ะมื้อนี้มาพร้อมอีหยังเบิ่งเนี่ยเห็นบ่พี่เหลืองอุ้ยหุยอยู่พี่พี่หมากหยังนี่พี่น้องว่าหอมชื่นใจหอมชื่นใจเลยทีเดียวเชียวนี่เห็นบ่สวยงามบ่พี่น้องสีงามบ่พี่น้องว่ามึงดูมึงดูลูกอะไรเอ่ยสีเหลืองๆเนี่ยเห็นบ่เนี่ยหมากหยังพี่น้องหอมคักหอมแห้งหอมหลายหอมปลาล่ำปลาเหลือนะคะมักแห้งมักหลายค่ะมาเฮามากินกันเลยอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างสิพากินนี่ค่ะหมากจันค่ะพี่น้องเคยกินบ่ผลไม้โบราณค่ะผลไม้โบราณผลไม้ป่าผลไม้โบราณเป็นเป็นหมากไม้โบราณว่าง่ายๆซะเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะว่าข้างในเป็นแบบใดข้างในเขาก็จะเป็นแบบว่ามีเป็นเม็ดๆอ่าเป็นเม็ดๆไหมค่ะแต่ว่าจะเป็นขี้แขวจักหน่อยเพิ่นเอิ้นเนาะว่าเป็นขี้แขวหมากจันหมากจันอันใดที่เพิ่นมาเฮ็ดดอกไม้จันทน์ล่ะค่ะงานศพล่ะค่ะนะคะต้นจวงต้นจันทน์ไหมค่ะเนี่ยอืมหอมรสชาติก็จะเป็นหวานหวานนุ่มๆหวานละมุนละมุนเหนียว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 ยืยๆจักหน่อยเป็นเหนียวเหนียวค่อนข้างจะเป็นยางๆจักหน่อยนะคะแล้วก็มีรสฝาดนิดๆติดฝาดนิดๆนะคะสาวจงอางมากครับหมากจันไปพ้ออยู่วัดพอดีค่ะเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งคลิปอ่าที่ไปเก็บมาจากวัดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปต้นมันให้เบิ่งนะคะต้นหมากจันต้นหมากใหญ่เลยอยู่วัดค่ะมากจนกระทั่งสั่งซื้อมาจากเมืองเหนือค่ะสั่งซื้อต้นพันธุ์มาจากเมืองเหนือหาต้นเอามาปลูกไว้หัวก็ท่วมหัวค่ะสาวจงอางว่ามันหอมดีนะคะเอาไปใส่หอนในห้องนอนพุ่นเด้นี่พี่น้องหอมผู้ลางคนว่ามันฉิววินพนวาผู้ลางคนผิดหมอกรรม <laughs> ผิดหมอกรรมก็มีได้นี่หอมละมุนแซ่บ ไม้สำคัญ เป็นต้นไม้ที่นางอัว ไปดับชีวิต ต้นไม้ที่นางอัวไปดับชีวิตนะคะ อัวนาดน้องสิไปผูกคอตายบ่ได้กลับคู่รู้แม่นบ่ยืนนำบ้านเนี่ย นี่ล่ะ อัวนาดน้องสิไปผูกคอตายบ่ได้กลับคู่รู้แม่นบ่ยืนนำบ้านไปผูกอยู่ต้นนี่ล่ะต้นหมากจันนี่ล่ะ ต้นจันผีแปลงล่ะ จนว่าสามโมงไงใจได้ยินกาห้องกาหามันร้อง มันร้องจางขั้นนะคองแม่นผู้ใดผูกข้องตายให้ข้างง่าจวงต้นจวงจันหรือว่าต้นอิงจันนะคะ ซื้อก็สิมีหลายมีต้นจวงจันหรือว่าต้นอิงจันนะคะ ต้นนี้ล่ะ นี่ ประวัติเวียงจันทน์เป็นหยังจึงเอิ้นว่าเวียงจันทน์ ก็ย้อนว่า ประเทศลาวนี่มีป่าจันหลายมีต้นไม้จันหลายมีหมากจันหลายมีต้นจันหลาย เพิ่นก็เลยว่าเวียงจันทน์เพิ่นก็เลยตั้งชื่อเมืองเป็นเมืองเวียงจันทน์นะคะ ตำนานนี่เล่าว่าพระอินทาอยู่ชั้นสวรรค์พื้นหลวงมาเอาพฤกษาหมากไม้ลงจากบนสวรรค์มีแต่จวงจันหอมหวานลงเต็มพื้นหวานลงพื้นดินนั่นไปดอนจันพันใหญ่จังเกิดเป็นต้นไม้ไหลเสือซ้ำแนวเนี่ย พระอินทาอยู่สันสวรรค์พื้นหลวงมาเอาพฤกษาหมากไม้ลงจากบนสวรรค์มีแต่จวงจันหอมนี่จวงจันหอมหมากจันนี่ล่ะค่ะ เป็นผลไม้จากสวรรค์มีแต่จวงจันหอมหวานลงในพื้นหวานลงผืนดินแล้ว จึงเกิดเป็น หว่านลงผืนดินนั่นดอนจันพันใหญ่จังเกิดเป็นต้นไม้หลายเสือซ้ำแนว อืม เป็นไม้สำคัญค่ะ ไม้สำคัญที่เอามาเผาเผาอิฐ เผาอิฐเผาปูนสร้างพระธาตุพนม แต่สมัยก่อนใส่ไม้หยัง เอาไม้จวงไม้จันไม้สำคัญกิษณาเหตุฟืนเผาไม้ละคันมีทั้งไม้ส้มผู้นิโคตและไม้ลังพำพร้อมมาเข้าเหตุฟืนเนี่ยเผาให้สุกนี่ครบสู่อันหมดแล้วแนวพญาทั้งอาจจะหาของมาใส่ทรัพย์สมบัติบ่ให้ย่อไว้ใส่ลง บ่เอาไม้ไผ่ บ่เอาไม้เกษตรบ่เอาไม้งิ้วบ่เอาไม้หยังทั้งสิ้นต้องเอาไม้จันทน์นะคะเวลาเผาสุ เผาสรีระสังขารเผาศพเผาหยังก็ตามแต่เพิ่นสิมีไม้จันทน์นี่ค่ะ นะคะพระผู้ใหญ่จังพระอรหันต์หรือว่าหลวงปู่หรือว่าอีหยังต่างๆนะคะเพิ่นจะมีแท่งไม้จันทน์ไหมค่ะไปไปเหลาแท่งไม้จันทน์ซอยกันไปฝนแท่งไม้จันทน์ซอยกันไปอ่า เอิ้นว่าอีหยังไปคัดแท่งไม้จันทน์ซอยกันนั่นล่ะเป็นไม้สำคัญที่เผา สรีระสังขารพระเถรานุเถระ เป็นไม้มงคลไม้สำคัญ เอาไม้จวงไม้จันทน์ไม้สำคัญกฤษณาเฮ็ดฟืนเผาไม้ คันมีทั้งไม้ส้มผู้นิโคตและไม้ลังพำพร้อมมาเข้าเฮ็ดฟืนเผาให้สุกนี่ครบส่วนหมดแล้วแนวพญาทั้งหาจะหาของมาใส่ มอไซค์ก็ขี่ดูดูอืม แล้วบัดนี้ยินเสียง เห็นบ่ เนื้อยุ่ยๆ หอม หมาก็เห่า คนก็ขี่รถกาย ขนมลูกจันทน์ หมากจันทน์ค่ะ มากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะเนี่ย เป็นไม้โบราณผลไม้โบราณค่ะซุมื้อนี้หายากแล้วค่ะเพราะว่าคนตัดถิ่ม คนว่ามันซื่อบ่เป็นมงคลมันเป็นไม้จันทน์ไม้อิหยังเวลาไปเอ่อเผาศพเผาหยังไม้จันทน์ไม้หยัง ปลูกไว้นำเรือนนำซานบ่ดีคนว่าไป อันที่จริงแล้วบ่แม่นที่ตัดถิ่มบ่แม่นหยังเด้ มันต้นใหญ่ มันต้นใหญ่แล้วมันก็มีแมงบ่งแปมหลายก็เลยตัดถิ่ม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ หาพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ